กราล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 าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเอ้าเกมนะครับผมเป็นเกมโชว์ที่ไม่ว่าคุณจะมีข้อมูลแน่นไม่แม่นคุณก็จะสามารถเป็นผู้ชนะได้นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในรอบการแข่งขันรอบที่2แล้วนะฮะก็เดี๋ยวมาพบกับผู้เข้าแข่งขันกันเลยนะครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับน้องเจ็ดรีวิวทอยนะครับผม
สวัสดีครับผมเจดรีวิวทอยนะครับผมวันนี้ก็เห็นหน้าเห็นตากันแล้วนะ
เดี๋ยวถามน้องเจ็ดก่อนนะครับว่าตอนที่รู้ว่าเข้าสู่รอบ2มานี่รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจครับดีใจแต่ก็รู้สึกว่า ชนะครั้งที่แล้วเนี่ยเหมือนไม่ได้ชนะฮะ มันแบบ ใครก็ได้ไปแข่งแทนกูทีอะไรเงี้ย <laughs> สำหรับผมนะตอนนี้เล่นกับการ
อ๋อ
ใครชนะมันไม่สำคัญเกมนี้
ชิวๆแล้วกันนะฮะวันนี้ก็
อืม
ตั้งใจเล่นเต็มที่ใช่ไหม
ครับผม
โอเคนะฮะและนี่ก็คือน้องเจ็ดนะครับผมคนต่อมานะครับผู้ท้าชิงนะครับเข้ารอบจากสาย B นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับน้องพัดจากเมททอยสตูดิโอครับผม
สวัสดีครับผมพัชจากเมทอยสตูดิโอครับผม
เป็นไงบ้างวันนี้เตรียมตัว
เรียกได้ว่าพอรู้ว่าจะต้องเจอใครนี่ทำการบ้านอย่างหนักเลยครับ
โอ้ขั้นนั้นเลยเหรอ แบบ
ตั้นนั้นดิพี่โอ้โห
ตามเหมือนเขาเรียกนะเจอแบบคู่ต่อสู้ที่แบบน่ากลัว
เรียกว่าคู่ต่อสู้แบบ ฉกรรจ์
โอ้น้องก็ทำการบ้านนะพี่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยพี่ผมกินผัดไทยเสร็จแล้วผมมาเลยเนี่ย
<laughs> ก็ถือว่าก็ไม่เป็นไรนะสำหรับใครที่ไม่มั่นใจเนาะเกมเรานะครับทุกคนมีสิทธิชนะได้หมดเลยนะครับแม้กระทั่งคนที่ตกรอบไปแล้วนะฮะ
อืม
โอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับกติกาก็คงเดิมนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะในฐานะที่
ได้เลยพี่ โอเค
น้องเจ็ดเข้ารอบมาก่อนนะเดี๋ยวให้ น้องเจ็ดเลือกหัวข้อเลยครับผมข้อ1ถึง10เหมือนเดิม
เอาเลขหนึ่งแล้วกันพี่ตัวมันใหญ่ดิหนาด้วย
ฟอนต์ตก <laughs> โอเคนะฮะกติกาก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมว่าทั้งสองคนก็ยังสามารถใช้ตัวช่วยได้นะครับทั้งหมด2ครั้งคนละ2ครั้งนะฮะ
อ่า
ก็คือตัวช่วยของเราคือการเปิด3แผ่นป้ายนะถ้าใครใช้แล้วก็สิทธิ์ในการตอบก็จะเป็นของอีกคนหนึ่งนะฮะ แต่ถ้าเปิดแผ่นป้ายไหนแล้วไม่มั่นใจหรือว่ายังแบบข้อมูลยังไม่พอก็สามารถเปิดต่อได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเชิญน้องเจ็ดเปิดเลยครับแผ่นป้ายแรก
48พี่
48นะฮะ
โอ้ โอ้โห
เอาเลยเหรอ
ยอมแพ้แล้วยอมแพ้ก็ได้นะ
แต่เช้าเลยนะ เอ้าน้องพัดเห็นอะไรบ้างบอกพี่หน่อย
ตอบไปเลย
ตอนเนี้ยระแวงอยู่ว่า สีอย่างเงี้ยรู้แหละว่าเป็น Ultraman ทิก้าแต่ตอนนี้ที่ระแวงอ่ะ มันจะเป็นฟอร์มอะไรระหว่างหนึ่ง Multi สอง Sky Type ระแวงอยู่สองฟอร์มนี้
อืม
คือถ้าตอบ Multi ผิดนี่พี่เจ็ดได้คะแนนเลยอะ
มันมีอยู่แค่สองแค่นั้นแหละ
ระดับมาเต้ทอยอยู่แล้วรู้อืม
เลือกมาสักคำตอบหนึ่งก็ได้เอาที่มั่นใจที่แน่ใจ
ขอตอบว่า Ultraman ทิก้า Sky Type ครับ
อืม
โอเคตอบมาแล้วครับ Ultraman ทีก้าสกายไทป์นะครับผมเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ เป็น Ultraman ทีก้าสกายไทป์นะครับก็คือต้องตอบชื่อแล้วก็ตอบ type change หรือว่าฟอร์มของฟอร์มนั้นๆด้วยนะครับเพราะว่าโจทย์เราก็จะมีความยากขึ้นใช่ไหมโอเคครับตอนนี้น้องพัดนะครับคะแนนนำไปแล้วนะครับ1-0ครับผม อ่า อ่ะเมื่อกี้น้องพัดตอบถูกเดี๋ยวให้เลือกข้อได้เลยครับผมเอาข้อไหน2 ถึง 10
งั้นผมขอเลือกข้อ10ครับ
ข้อ10นะฮะ
44ครับ
44นะฮะ โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
โอ้
ผมว่าผมเดาออกนะแต่ว่าขอแป๊บหนึ่ง
จะตอบเลยไหมครับหรือจะเปิดต่อ
อืม
อ่ะยังไงนะ
ผมเป็นคนดีพี่ผมเปิดเลข10อืม
อ้าว <laughs> เชิญฮะ
ขอตอบว่า Ultraman เมบิอุส ฟีนิกซ์เบรฟครับผม
โอ้ตอบมาแล้วนะครับ Ultraman เมบิอุสนะครับร่าง Phoenix Brave นะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะคร
โอ้โหั
บ เออเออเนอะมันมีอยู่ตัวเดียวจริงๆอะ <laughs> น้ำเงินแดงแล้วก็ทองนะ
ใช่
นะครับตอนนี้คะแนนน้องพัดนะครับนำมาแล้วนะครับ2-0นะครับน้องเจ็ดสู้ๆครับผม
ค่ากับที่ทำการบ้านมาจริงๆเบอร์6ครับ
อ่ะเลขหกนะฮะข้อหก อ่ะเอาเบอร์อะไรดีครับ
56ครับ
56โอเคเบอร์56นะฮะ โอ้ อะไรกันครับเนี่ย
โอเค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 
<laughs>
โอเคโอเคผมตอบ
อ่ะ อ่ะโอเคเชิญน้องเจ็ดเลยฮะ
รู้เลย
Zero Beyond ครับ
ตอบมาแล้วนะครับ Ultraman ซีโร่บิยอนนะครับผมเป็นคำตอบที่
ถูกแหละ
ถูกต้องนะครับ
ตัวเดียว
Ultraman ซีโร่บิยอนนะครับผมตอนนี้นะครับน้องเจ็ดคะแนนตีตื้นมาแล้วนะครับเป็น2-1นะฮะ อ่า ถือว่าทำได้ดีฮะ ต่อไปเชิญเลขเลือกหัวข้อเลยฮะ
เลข5แล้วกัน
ข้อห้านะฮะ เบอร์อะไรดีครับ
37ครับ
37นะฮะ เรียบร้อย
ขาวโพลน
เรียบร้อย
คิดว่ามันจะอยู่แบบโซนหน้าอะไรอย่างเงี้ยอืม
มันคือเหมือนกับมันต้องเดาให้ถูกอะว่าพี่จะวางไว้ฝั่งไหนอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โห
อ่ะ
ผมขอเป็นคนดีแล้วกันครับขอข้ามได้ไหม
อ่ะเปิดต่อนะฮะ
54แล้วกันครับลองดู
54นะฮะ
เปิดมาเป็นเป้านี่ฮานะโอ้โห
โอ้โห
อะไรวะนะ
โอ้โห เข้าใจเปิดจริง
ลอง ก็ถือว่าตัดได้หลายตัวนะถ้าแบบตัวที่มีผ้าคลุมด้านหลัง
อืม ใช่
คิดว่า อาจผมอาจจะรู้นะแต่ไม่มั่นใจอะแต่กลุ่มมันหลายตัวมากแต่ที่จับสังเกตได้เนี่ยมัน ถ้าพี่ลองสังเกตอ่ะพี่เห็นไอ้ที่มัน แหลมแหลมออกมาไหม
จะลองเสี่ยงดูไหมครับหรือว่าจะเปิดก่อน
อ่ะเปิดต่อก็ได้
เปิดต่อนะฮะ
อืมต่อก็ได้
เอาเบอร์อะไรดีครับ
25พี่
25เรียบร้อยนะฮะ
ว่าแหละ
โหชัดเจนเลย
เรียบร้อยนะฮะ
อืม
เชิญน้องพัดตอบเลยครับ
อุลตร้าแมนคิงครับ
ตอบมาแล้วนะครับอุลตร้าแมนคิงนะครับผมเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ
ตอนแรกผมจะไปตอบไออีจีดล่างคิงแหละแต่
จี๊ด
จี๊ดรอยัลเมกามาสเตอร์ใช่ไหมที่พี่จะตอบ
เออ
อ๋อโอเคนะฮะตอนนี้คะแนนนะครับน้องพัดนำมาแล้วนะครับ3-1นะครับน้องเจ็ดต้อง สู้ๆนะครับรีบทำคะแนนอ่ะเดี๋ยวต่อไปเชิญน้องพัดเลือกข้อเลยครับผมเอาข้อไหนดี
ข้อ9ครับ
ข้อ9นะฮะ เอาเบอร์อะไรดีครับ
62ครับ
62นะฮะ
เดี๋ยวเจอข้อมูลโอ้
ความสว่างนี้
จะเปิดต่อหรือใช้ตัวช่วยหรือ
เปิดต่อพี่
จะตอบ เปิดต่อเบอร์อะไรดีครับ
68พี่
68นะฮะ พอกันเลย
รู้ผมว่าพี่เจ็ดผมว่าเราน่าจะรู้แล้วแหละว่ามันอยู่ตรงโซนไหนกันเปิดต่อครับ
เปิดต่อเอาเบอร์อะไรฮะ คุณต้องเปิดดีๆนะ
66ครับ66
66นะฮะ
น่าจะชัดเจนแล้วแหละ
มา
โอ้โห โอ้โห รู้แหละ ผมว่าอันนี้พี่เจ็ดรู้แน่ๆเลย
อ่ะเชิญฮะ
อุลตร้าแมนเด็กเกอร์แฟ
อุลตร้าแมนเดกเกอร์ร่างไหนฮะ
ตไทยครับพี่
Flat Type นะครับผมตอบมาแล้วนะครับอุลตร้าแมนเดกเกอร์ร่าง Flat Type นะครับผมเป็นคำตอบที่ ผิดนะครับ <laughs> ยังไม่ใช่นะครับผมอ่ะน้องเจ็ดจะได้เปิดต่อนะฮะ
อ่ะ ไปเลยพัด35ไปเลยน้อง
35นะฮะ
35ก็รู้กันอยู่แล้วนั่นไงพี่
โอ้โห
ไปเลยน้อง
ทำไมเกมเร็วอ่ะ <laughs> นี่ อ่ะ
ขอตอบเลยแล้วกันครับอุลตร้าแมนไทกะโฟตอนเอิร์ธครับผม
ตอบไปแล้วเรียบร้อยนะครับอุลตร้าแมนไทกะร่างโฟตอนเอิร์ธนะครับผมเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับโอเคนะตอนนี้คะแนนโอ้โหทิ้งห่างมาแล้วนะครับ4-1นะฮะ นั่นก็หมายความว่า ในภายใน5ข้อนี้น้องเจดต้องตอบให้ถูกนะฮะเพื่อที่จะได้ชนะเลิศนะครับผม โอเคเมื่อกี้น้องพัดตอบถูกนะฮะเชิญเลือกหัวข้อเลยครับ
ข้อสี่ครับผม
ข้อ4นะฮะ เอาเบอร์อะไรดี
27ครับ
27นะฮะ วะ
โบ๊ะ
มีติ่งหนึ่ง <laughs> อยู่ตรงขอบขอบน้องเจดจะใช้ตัวช่วยหรือจะเปิดต่อหรือจะตอบเลยฮะ
มันก็ใช้ตัวช่วยไปแค่เท่านั้นนะพี่ <laughs> ว่า63เบ็ด
63นะฮะ
คล้ายๆเลยฮะโอ้โห
เอามัดไป
มาเป็นมือ
พัดจะเปิดต่อหรือจะตอบเลยหรือจะ ตัวช่วยฮะ
กำลังดูอยู่ครับคำนวณองศาอยู่
การเปิดแต่ละครั้งมีผลนะฮะ
อืม
เพราะถ้าเปิดปิ้งนึงเนี่ยโอ้โหเขาตอบได้ขึ้นมาเรียบร้อยเลย
ตอบว่าอุลตร้าแมนทริกเกอร์มัลติไทป์ครับ
ตอบมาแล้วนะอุลตร้าแมนทริกเกอร์มันติท้ายนะครับผมเป็นคำตอบที่ ผิดนะครับ ยังไม่ใช่นะครับผม เปิดต่อเลยครับผม
ขอเปิดเบอร์ หกเบอร์67ครับ
67นะฮะ
เอ้ย
เบาะแสคือมีแค่มือสีเงินทั้งสองข้างแล้วก็ติ่งตรงนี้ติ่งตรงไหล่นิดเดียว
แล้ว ใครก็มีมือสีเงินนึกออกไหม
อ่ะน้องเจ็ดยังไงดีครับ
มันไม่ได้มีเบาะแสให้ตอบได้นึกออกไหมพี่
หรือบางทีถ้าเปิดต่อเปิดไปเจอแบบ ปึ้งเข้ามามันก็จะเป็นการแบบ อีกฝ่ายหนึ่งก็จะตอบได้ทันทีไง
อืม
ฉะนั้นการเปิดแต่ละครั้งมีผลนะฮะ
23ไปพี่
23นะฮะ เรียบร้อย อ่ะน้องพัดเห็นอะไรบ้าง
สวรรค์ครับ
สวัสดี อ่ะจะเสี่ยงตอบไหมหรือจะเปิดต่อ
เปิดต่อแล้วกันครับผม
อ่ะเบอร์อะไรฮะ
37ครับ คาใจ
37นะฮะ
ครับผม คาดว่าน่าจะใช่น่าจะใช่แฮะหรือไม่ใช่วะน่าจะใช่
เมื่อกี้น้องพัดเปิดนะแต่น้องเจ็ดต้องเป็นคนตอบนะฮะ ตอนนี้เบาะแสก็ประมาณนึงนะตัดได้เยอะอยู่จานเกม
เกมตึง
57ไปพี่
เปิดต่อนะ57นะฮะ เอาแล้ว
โอ้ย
เลย
อะไรกันครับเนี่ยแขนม่วงมาเลยอะ
ก็ไม่ได้ยากนะจริง
คิดว่าแบบคุณสมบัติน่าจะแบบว่า น่าจะตัดได้แบบ น่าจะได้คำตอบแล้วมั้งเนี่ย
Ultraman ทีก้าครับ มันติท้าย
ตอบมานะฮะอุลตร้าแมนทีก้านะ Multi-Type มาเป็นคำตอบที่ ผิดครับผมไม่ใช่อุลตร้าแมนทีก้านะฮะ อ่ะน้องพัดเปิดต่อเลยครับ
ขอเปิดหมายเลข53ครับ
53นะฮะ มันก็เหมือนกันนะดิ
ไม่ได้เยอะเลย
<laughs> เมื่อกี้ตอบทีก้าไม่ใช่ใช่ไหม
ก็
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ทิกเกอร์มันตีท้ายไปพี่
ตอบมานะครับอุลตร้าแมนทิกเกอร์ Multi-Type นะครับผมเป็นคำตอบที่ ผิดนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้
ก็เหลือตัวเดียวแล้วล่ะตอนเนี้ยเออจริง
น้องเจ็ดเปิดต่อเลยครับ เชิญ
65พี่
65นะฮะ อ้าวถ้าชัดเจน
เอ็นรู้แล้วว่าตัวอะไร
อืม
ชัดเจนนะฮะอ่ะเชิญเลยครับผม แม็กนัม
Ultraman ออฟสเปเซียมเซเพเรียนครับผม
ตอบมาแล้วนะครับอุลตร้าแมนออฟสเปเซียมเซเพเรียนนะครับผมเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ ดันไปเปิดเดี๋ยวข้อมือ
เฮ้ย อืม
มีติ่งตรงไหล่หน่อยเดียว แม่กลายเป็นตัวอื่นไปเลยนะฮะโอเคนะฮะตอนนี้คะแนนน้องพัดนะครับนำโด่งมาเลยนะครับด้วยคะแนน5-1นะครับผมตอนนี้เหลืออีก 4ข้อนะครับพี่เจ็ดต้องตอบให้ถูกทุกข้อเพื่อที่จะตีเสมอนะฮะ
อืม
อ่ะน้องพัดตอบถูกและเชิญเลือกข้อต่อไปได้เลยครับ
ที่สองครับ
ข้อที่2นะฮะ หมายเลขอะไรครับ
36ครับ
36นะฮะ โอ้โห <laughs> ไม่ต้องถามเสียเวลา
ผมขอโทษครับพี่
เปิดต่อใช่ไหม เปิดต่อ
53ไหมพี่
53 นะฮะ
53อ่ะ
อุ้ย
โอ้โห
เอาอีกแล้ว
ไว้ดีๆอีกเลย
<laughs> เอาอีกแล้ว อ่ะ น่าจะได้เบาะแสแล้วพัดจะตอบเลยไหม
พี่ ขอตอบว่า Ultraman รูปครับ
อุลตร้าแมนลูปนะครับผมเป็นคำตอบที่
ใช่เปล่า
ถูกต้องนะครับ โอ้โหนะครับคะแนนนำไปแล้วนะครับ6-1นะนั่นหมายความว่าน้องพัดชนะเรียบร้อยแล้วนะครับผมเข้าไปสู่รอบโบนัสนะฮะ โอเคแต่เรายังเหลือโจทย์อีก3ข้อเดี๋ยวเรามาแข่งกันเก็บคะแนนเล่นๆแล้วกันนะฮะ อ่ะโอเคต่อไปพัดจะเลือกเองหรือจะให้พี่เจตเลือก
เก็บเลือกดีกว่าครับ
เลข7ไหมพี่
โอเคนะครับ ข้อชื่อตัวเองเลยนะมันต้องได้บ้างแหละ อ่ะ เอาหมายเลขอะไรครับ
44ไหมพี่
44นะฮะ โอ้โห
โขาวโบ๊ะ
มันจะไม่เห็นได้ยังไงล่ะเนี่ย อ่ะพัดเปิดต่อ หรือจะใช้ตัวช่วย
เปิดต่อ เปิดต่อครับพี่
อ่ะเบอร์อะไร
27ครับ
27นะฮะ โอ้โห เรียบร้อยนะฮะ
มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้นะ แมนจี๊ดรอยัลเมกามาสเตอร์ครับ
<laughs> ตอบมาแล้วเรียบร้อยแล้ว Ultraman จีดรอยัลเมกามาสเตอร์นะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ โอ้โห ทำไมบทจะได้มันก็ได้เลยนะ อ่ะ
คือ ผมก็แค่อยากให้น้องเขาชนะครับผมตามที่ คนคนหนึ่งเขาต้องการ
ตามที่คนคนหนึ่งต้องการต่อไปหมายเลข3กับ8เอาเลขอะไรดีฮะ
เอาเลยพี่ แล้วแต่ใจพี่ศรัทธาพี่
แล้วแต่ใจศรัทธา พี่ให้หมายเลข3แล้วกันนะ แล้วหมายเลขแล้วแต่ใจพี่อีกป่ะ โอเคจัดให้นะฮะ เอา34แล้วกัน กุ้มกลิ่ม แต่ตัวช่วยยังไม่ใช้เลยนะทั้งสองคน
ใช้สักหน่อยก็ได้พี่
ใช้ตัวช่วยนะฮะ เปิด3แผ่นป้ายเอาแผ่นป้ายที่1
ใช้หน่อย อืมเอา25 26 27นะแอบ
เรียงเลยนะ25 26
หนึ่งสอง
27
สาม โอ้ย <laughs> อุลตร้าแมนไดนามิราเคิลไทป์ครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ <laughs> มันมีอะไรให้ลุ้นกันละเนี่ย ข้อสุดท้ายข้อ8นะฮะ อันนี้ใครจะเลือกพัดจะเลือกไหม
อ๋อเลือกเบอร์25ครับ
25นะฮะ
ขาวโบ๊ะอย่างเงี้ย
โอ้โห
<laughs>
ชัดเจน
ครับเอาตรงนะ อืมไม่ต้องมาให้กูตอนนี้ก็ได้มันไร้ความหมายเนาะ
<laughs>
เดอะแมนสากะ
อุลตร้าแมนสากานะครับ มันก็ต้องใช่อยู่แล้วแหละนะ
อืม มันไม่ใช่ก็นั่นแหละฮะ
โอ้ย โอเคนะครับผม
ตาบวน
อืม
ก็เดี๋ยวสรุปคะแนนนะครับผมตอนนี้ น้องพัดนะครับผมเป็นผู้ชนะนะครับผมด้วยคะแนน7-3นะฮะ ได้เข้าไปสู่รอบโบนัสนะครับผม มา
นะไอ้รอบนี้นี่แหละน่ากลัว
อันนี้มีหมายเลข1ถึง3นะครับ เดี๋ยวน้องพัดเลือกได้เลย แล้วก็พี่จะบอกงี้ว่า คนที่จะกำหนดชะตาชีวิตของพัดได้มีแค่พัดคนเดียวเท่านั้น พัดเป็นคนเลือก เชิญ1 2 3เอาหมายเลขอะไรฮะ
กลัว
กลัวอะไร มันมีอะไรน่ากลัว
ไม่เป็นเรื่องเปิดพัดยังไงก็ ดีดีก็ดีอยู่แล้วเนาะ
เบอร์อะไรฮะ1 2 3
สองแล้วกันครับตรงกลางไปเลย
เบอร์2นะฮะ เลือกหมายเลข2นะครับ ให้ผู้ที่ตกรอบแรกของสาย A เข้าสู่รอบชิง ซึ่งผู้ที่ตกรอบแรกของสาย A ก็คือพี่กันอุลตราโซนะครับนั่นหมายความว่าพี่กันอุลตราโซนะครับเข้าสู่รอบชิงนะครับเป็นตัวแทนสาย A นะครับผม สำหรับ2คนนี้นะครับน้องพัดกับพี่เจตตกรอบครับผม
อ้าว
ผมชอบมากผมชอบมาก
อุ้ย
ไปเลยไปเลยเพื่อนรัก
<laughs> พี่กัน
ไปเลยเพื่อนรัก
พี่กันไปเลย
เดี๋ ยวสรุปอีกทีพี่กันอุลตราโซนะครับคือเขาตกรอบแรกจากสาย A ไปนะแล้วแผ่นป้ายนี่คือให้ผู้ที่ตกรอบแรกของสาย A เข้าสู่รอบชิงนั่นหมายความว่าพี่กันเข้ารอบไปแล้วนะฮะตัวมันจะอยู่หรือไม่อยู่ก็ไม่รู้ก็ตาม <laughs> โอเคขอเสียงปรบมือให้พี่กันหน่อยครับผม และนี่ก็คือ เอ้าเกมของวันนี้นะครับผมรอบที่2จากสาย A นะถามหน่อยว่ารู้สึกยังไงบ้าง <laughs> ถามพี่เจตก่อนพี่เจตรู้สึกไงบ้าง
พูดได้ไหมพูดตรงๆเลยนะ
ว่า
ไอคนที่มันเข้าชิงรอบต่อไปอ่ะ มันให้ผมล้มมวยครับ
<laughs> แล้วตัว
แล้วผมก็หวังว่าน้องพัดจะเข้าสู่รอบต่อไป เพื่อไปสู่กับอีกคนหนึ่งในสายอื่นนะฮะ
แล้ว
แต่เสียใจด้วยนะครับผม
ตัวเขารู้ตัว
ให้ไอคนที่มันเป็นคนต้นคิดเนี่ยไปแข่งแทนนะ
<laughs> แล้วตัวเขารู้ตัวยัง
เดี๋ยวคงรู้ครับเดี๋ยวคงรู้
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณรู้
<laughs>
เดี๋ยวคงรู้ครับ
โอเค
แล้วว่า ถ้าเจอนะถ้าเจอมันผมอยากจะกระทืบมันมากเลยครับ มึงช่วย ล้มมวยได้ไหม
<laughs>
เจ็ด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฝากด้วยคนได้ไหม
ไม่เป็นไรถือว่า
หมั่นไส้อะ
เรา
ไม่ต้องคือพัดยังไงพัดมีสองอย่างเลยชนะหรือว่าจะแพ้มันไม่ต่างเว้ย
อ่า
แต่แบบ อืม นั่นแหละนิดนึงคือแบบถ้าเราแพ้ด้วยตัวของเราเองเราจะรู้สึกว่าอย่างน้อยกูก็ ทำเต็มที่แล้วเว้ยแต่แบบโอเคใจหนึ่งก็
ใช่
ให้น้องมาชนะไปก็ได้ล้มก็ล้มแม่งเลย เออ นั่นแหละครับ
ก็ว่าอยู่
แล้วสุด
ผมสำหรับวันนี้
แล้วเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าใครที่คิดไม่ดีมักจะเป็นผู้รับกรรมนะฮะ
ใช่ครับผมนี่เลยข้อคิดเวรกรรมมันตามทัน
โอเค
นะครับไปรับชะตากรรมกันเอานะครับ
<laughs> เดี๋ยวถามน้องพัดก่อนพัดรู้สึกไงบ้างวันนี้ตื่นเต้นหรือแบบกดดันอะไรยังไงไหม
คำถาม แรกหลังจากผุดขึ้นมาหลังจากเปิดป้ายโบนัสคือเพื่ออะไร
อันนี้ไงเอาเกมไง เอาไหมล่ะ
โอ้ย โอ๊ยหัวจะปวด
สิ่งที่แกทำมา
ก็อย่างที่ว่าครับ ไปรับชะตากรรมกันเอาเองนะครับผม
<laughs> โอเคนะฮะ แล้วก็นี่ก็คือการแข่งขันรอบ 2 สาย A นะครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะฮะ ไอคนตกรอบแรกก็ไปชิงกันในรอบชิงเอาละกันนะฮะ โอเค
ไปชดใช้กรรม นะ
<laughs> ก็ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะพี่เจตรีวิวทอยมากๆ แล้วก็น้องน้องพัดจากเมดทอยมากๆเลยนะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมมากๆที่มาร่วมชมกันนะฮะ คลิปหน้านะครับก็จะเป็นรอบ 2 นะครับจากสาย B นะ จะมีตัวแทนสาย C กับสาย D มาไฟกันนะครับผมจะเป็นยังไงก็ติดตามคู่ต่อไปแล้วกันนะสำหรับวันนี้ผมปาริเตอร์สตูดิโอพี่เจตแล้วก็น้องพัดนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ครับ
ดูอันที่เหลือไหม <laughs> อ่ะ อันนี้เป็นเงาทายเงาของอุลตร้าแมน ก็ทายมามีหกตัว
อืม
ว่ามีเงาของตัวอะไรบ้างนะ อ่ะเริ่มเลย
โอ้โห
โอ้ เร็ว
โอ้โหไม่ได้นี่ไปตายเลย
โอ้ยง่ายง่ายง่ายไม่ได้ให้ด่าพ่อเลย
ไม่ก็ไปตายจริง
เออ
ไม่ได้ไปตายเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออไม่ได้ให้ด่าพ่อเลยอ่ะ
เออขนาดออยยังพูดอย่างเงี้ย คิดดูแล้วกัน
พัดพัดพี่
หนูไม่ได้
ออกเลยพัด
เลโอมีเมบิอุสทีก้า
เอ
เฮ้ย
มันเลโออะอย่างอื่นมองไม่ออก
เอส เอสเลโอเมบิอุสทีก้าทริกเกอร์ทริกเกอร์ดาร์ก
เบอร์ห้าน่าจะทิกเกอร์ทิกเกอร์ แล้วก็ทิกเกอร์
ทริกเกอร์ระบุร่างด้วยฮะ
กิตเตอร์
เอเทียลิตี้
ทริกเกอร์ทริกเกอร์ครับเอเทติ
คำตอบก็คือข้อเบอร์ 1นะ S ถูกต้อง
เอส
เบอร์2 Leo ถูกต้อง
เลโอ
เลโอ
เบอร์3 เมบิอุสถูกต้อง
เมบิอุส
เย่
เบอร์4ที
ที
ที
ก้า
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 ถูกต้อง
เย่ความสุขหมดเลย
เบอร์ 5
ทริกเกอร์ทริกเกอร์เอเทติ
พิเตอร์เอทนิตี้ถูกต้อง
เออ
เบอร์ 6ดาร์คทิกเกอร์ดาร์กถูกต้องนะฮะ
ทริกเกอร์ดาร์ก
ต่อให้พัดเจอเปิดเจอเขาเนี่ยเออก็ชนะอยู่ดี
อืม
เฮ้ยแต่
มาเจ็ดขอต้อนรับเข้าสู่สมาคมคนแพ้มา มึงรอดแล้วมึงต้องปวดแล้ว
อะไรพี่ผมยอมแพ้พี่
อ่ะอันนี้มีอัดต่อไหมพี่